สวัสดีครับมาอัปเดตน้องพลอยน้องเพชรกับวันเกิดวันที่ 12 นี่นะครับพี่น้องโอ้ยมื้อเช้านี่พ่อบอยกับแม่แอนตื่นแต่เช้าๆเลยนะครับเพื่อที่สิมา Happy Birthday ถือว่าเป็นมื้อวันสำคัญของน้องพลอยน้องเพชรของลูกสาวนะครับไปเบิ่งไปชมบรรยากาศในช่วงเช้านะครับ
ใคร
Happy
ผู้นี้ยังยวงไปเลย
birthday to
Day to
ยังยวงไปเลย
you เดี๋ยว
you
มื้อนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
Happy birthday
โอ้โอ้โอ้
to you
เอามาหยัง
Happy birthday Happy birthday
Day
Happy birthday to you
Happy birthday อันนี้นี่ของหนู
เนาะ
วันนี้วันเกิดใครยกมือขึ้น
นี่วันนี้วันเกิดใครยกมือขึ้น น้องเกิดหรือเปล่า อ่ะ
กินกิน
มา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 นี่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  มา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 
เอาคุณแม่อวยพรหน่อยก่อนใครใครเลย
สุขสันต์วันเกิด
ย่าสาธุก่อนนะ
น้องเพชรกับน้องพลอยโอ้ยอันนั้น กระดาษไงลูกอันนี้ เออ สุขสันต์วันเกิดขอให้หนูมีสุขภาพแข็งแรงขอให้หนู
ใช่ค่ะมึงได้อยู่
พนมมือขึ้นลูก ไม่ใช่ยกมือไหว้ไหว้เนี่ยไหว้สาธุสาธุลูก
ขอให้หนูมีสุขภาพแข็งแรงขอให้เป็นคนเก่งเป็นเด็กดีเลี้ยงง่ายๆขอให้เชื่อฟังคุณยายคุณย่า คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายทุกทุกคนขอให้เป็นเด็กดี
ไม่ดื้อ
เอาอ่าว่าดีได้ไงล่ะลูกขอให้เป็นเด็กดี ขอให้มีแต่คนรักเลย
ดีไหม
ดีนะ ดี
เออ
ขอให้มีความสุข นะคะ
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรงอืม
เลี้ยงง่าย เออเอาสาธุสาธุแม่อวยพรแล้วสาธุสาธุจ้ะ
ฮะ เอาสาธุ
ทำดีๆสองมือลูกสองมือ
เอาน้องเพชรยังไม่สาธุเลยลูก
สาธุก่อนลูก
สองมือนะสองมือ เอ้ย
เที่ยงอย่าง หยอกหยอกเขา
เฮ็ดไปมันก็เป็นสิแม่แต่
อันเนาะ เอาถ้ากัดแล้วไม่กินจะกัดทำไมอ่ะ โอ้
โอ้ย
โน่ยังโน่ ยายแตน
เอานั่งลงนั่งลงพ่อมาถึงพ่ออวยพรก่อนแล้ว
เหรอ โอ้ยยังไม่อวยพรนะคะเหมือนกันแต่ว่า Happy Birthday แล้ว
เป่าเค้กพร้อมกันเลยวันที่14 เลย
โอ้ย
พรุ่งนี้ก็ทำบุญพร้อมกันเกิดพร้อมกันเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันกับน้าอาร์ตเกิดพร้อมกัน
ยาย อ๋อตลาด จ้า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  โอเค
ต้องให้
พ่อแม่แม่
มันเป็นหยังก็เอล เอาเห็นหยังก็ว่า คุณพ่อดันไหม พ่อพ่อแม่แม่แม่พ่อ
วันเกิดต้องจุ๊บแม่ก่อนจุ๊บแม่ก่อน
จุ๊บแม่ยัง
ผู้นี้นี่โน้ยางเดียว
จุ๊บแม่ยัง
จุ๊บแม่ก่อนจุ๊บแม่ก่อนมันเกิด เออน้องเพชรไปจุ๊บเร็ว โอ้ยเต่าเพชร
คนน่ะ
เป็นอย่างคือเป็นไฟต่อต้านมูใช่ไหม เอา ไปจุ๊บแม่แม่ไม่รักนะถ้างั้นจุ๊บเร็ว
ใหญ่ไหม จุ๊บ
นั่นนั่นนั่นโอ้ยจุ๊บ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 ไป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  ไปจุ๊บแล้วจุ๊บแล้ว
ขอ จุ๊บแม่ก่อน
จุ๊บจุ๊บ
นี่
แม่แม่
ใครบ้าง แม่กับใคร
แม่แม่
แม่กับใคร
แม่แม่แม่
แม่กับใคร แม่กับอาร์ตเหรอ ใช่ไหม
กัดกัดแม่แม่กัดกัด
อาร์ตอยู่ไหน หรอแม่กับใคร
แม่แม่แม่กัดกัดกัด
กัดหอมไม่ใช่กัด
แม่ก็พอหอมกันกัดกัด หอมแก้ม
ไม่ใช่กัด
พ่อหอมแก้ม
มันเห็นรูปนั้นเพิ่นมาพ่อกับแม่กัดกัน
พ่อหอมแก้มพ่อไม่ได้กัด
รูปตึงๆนั่นแม่ นั่นแม่มันก็คือกัดอีหลีเลย
เจ้ากัดก่อย
ไหน
อาร์ตไปไหนอาร์ตนอน
อาร์ต
พ่อกัด
แม่แม่กัดกัดกัด
ไม่ได้กัด หอมแก้มเนี่ยอย่างเงี้ยจุ๊บ เสีย
กัด
กัด
ตาเย่
ตาเย่
2 ปี ก็คือเราว่าเป็นประโยคได้บอกกัน2 ปีปุ๊บนี่สิ
พ่อ แม่พ่อ ก็ตีเลยล่ะ
บอกี บอกี
อย่าเอาเข้าปากเลย
และนี่คือบรรยากาศในช่วงเช้าที่มาอัปเดตให้พี่น้องแฟนคลับช่องเลาะหมอลำได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ กับความน่ารักน่ารักน้องพลอยน้องเพชรแล้วก็ซอแอนเอาอย่าลืมนะครับวันที่ 13 นี่บอสบอยว่าอาจจะมี ทำบุญตักบาตรบ้านน้ำแล้วก็ Happy Birthday ถึงน้องพลอยน้องเพชรแล้วก็ถึงน้าอาร์ตน้ำแล้วก็ส่วนวันที่ 14 ก็สิเปิดโอกาสให้แฟนคลับนะครับไป Happy Birthday น้องพลอยน้องเพชรอยู่ตลาดมีนบุรีวันที่ 14เด้อพี่น้องนี่คือข่าวสารมาอัปเดตให้พี่น้องได้ทราบกันผ่านช่องทางช่องเลาะหมอลำ